สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาเล่าเรื่องน้ำพริกกันหน่อยเนาะซึ่งน้ำพริกของดวงตะวันมันก็จะแตกต่างกว่าน้ำพริกที่อื่นสักนิดนึงนะเพราะว่าเราจะใช้หลักการของกินอาหารเป็นยาเนาะเป็นหลักก็คือโอสถโภชนานั่นเองนะ อย่างน้ำพริกวันนี้เราใช้ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะเป็นวัตถุดิบหลัก นะในการปรุงนะต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ อ่าดิมก็ปลูกไว้ในบ้านแบบนี้เลยผลดกมากๆเลยนี่เพื่อนๆ ตอนนี้ผลกำลังดกแล้วก็เริ่มแก่จัดแล้วนะดิมก็เอามา แปรรูปหลายอย่างเลยนะดีมกับน้องสาวก็เป็นนักแปรรูปกันอยู่แล้วเนาะแล้วทีนี้ช่วงเย็นดิมลองขายน้ำพริกนะลองขายกับข้าวกันแบ่งปันนั่นแหละประมาณว่าแจกๆกันไปกินนั่นแหละ ตอนแรกก็ใช้ผลของมะสังนะตอนนี้ลองใช้ผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วมันมีรสชาติดีแล้วก็มีสรรพคุณทางยาดีด้วยนะ ก็เลยเอามาทำนะส่วนผัก อ่าก็ใช้พวกผักพื้นบ้านนะผักในบ้านนั่นเองนะอย่างบางทีก็เป็นพวกผักสลัด แล้วก็พวก พืชผักดอกไม้ใบไม้ที่เป็นสมุนไพรนะดีมก็ เก็บเอาในบ้านเลยสมมติว่าดีมจะทำแล้วดีมก็ไปเก็บเดี๋ยวนั้นเก็บปุ๊บแล้วก็มาปรุงปั๊บเลยมันก็จะได้รสชาติที่ดีแล้วก็จะได้สรรพคุณทางยาที่ดีด้วยตรงนี้ดิมใส่ใจมากๆในเรื่องของโอสถโภชนาเนาะ ก็จะต้องคำนึงถึง สารออกฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีหน่อไม้เราก็จะต้องมีใบไม้หรือว่าดอกไม้ที่มีฤทธิ์เย็นเพื่อไปปรับให้เกิดการสมดุลกันเนาะดิมก็เอามาชุบแป้งแบบนี้นะแป้งทอดกรอบเนี่ย อันนี้เป็นผักสลัดมิกนะดิมก็เอามาทอดนะใส่ปูอัดเส้นๆไปด้วยเพื่อนๆเด็กๆชอบมากเลยนะเมนูนี้เนาะทอดแล้วก็จะกรอบมีความหอม อร่อยมากๆเลยเพื่อน นะจะจิ้มกับน้ำพริกหรือว่าจิ้มกับน้ำสลัดก็ได้ เนี่ยหน้าตาดีไหมเพื่อนๆดิมก็ใช้สลัดมิกที่ดิมจำหน่ายเป็นสลัดผักนั่นแหละก็ใช้เซตเดียวกันเลยวัตถุดิบเดียวกันเลยเนาะก็มาชุบแป้งทอดกรอบ แล้วก็ทอดออกมาให้เหลืองกรอบแบบนี้นะเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำพริกต่างๆก็ได้ เสิร์ฟคู่กับน้ำพริกกะปินี่เข้ากันมากเลยเพื่อนๆหรือว่าจะ เป็นน้ำจิ้มสลัดซีฟู้ดหรือว่าสลัดครีมอะไรก็ได้หมดเลยเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยเนาะ เนี่ยเด็กๆชอบ อันนี้ก็เป็น ใบไม้สมุนไพรชุบแป้งทอดนะในนี้ก็จะมีใบผักหวานบ้านนะผักตำลึง อ่าใบครูนะ แล้วบางวันดีมก็จะมีพวกใบชะพลูนะอ่าใบพริก ใบกะเพราโหระพาอะไรก็แล้วแต่เวียนกันไปนะ เป็นวัตถุดิบที่ปลูกเองในบ้านทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เพื่อนๆดอกไม้ในบ้านดีมกินได้ทุกดอกเลยนี่ดอกเฟื่องฟ้า ดอกอัญชันนะ ดีมก็เก็บสดๆแล้วก็ปรุงกันสดๆเลย อันนี้ก็อร่อยมากๆกรอบแล้วก็มีรสหวานนิดๆเนาะ ก็กลิ่นรสก็จะเป็น ไปตามชนิดของดอกไม้นั่นเองเพื่อนๆมีความกรอบ อร่อยมากๆเพื่อนๆแล้วก็มีสรรพคุณทางยาดีเยี่ยมเลยด้วยเนาะ เนี่ยดีมทำไปดีมก็มีความสุขไปนะมันมันมีความรู้สึกเหมือนเราได้ให้คุณค่าส่งต่อไปยังผู้คนอย่างแท้จริงเพื่อนๆเวลาเราปรุงเราก็มีความสุขเนาะ <laughs> อันนี้ก็หน่อไม้ อันนี้อันนี้หน่อไม้เป็นเป็นพืชผักนะประจำสวนของดีมอยู่แล้วนะดีมปลูกไผ่เยอะนะเพื่อนๆดีมก็เอามาจำหน่ายทั้งที่เป็นหน่อสดนะนำมาแปรรูปเป็นอาหารเมนูต่างๆ แล้วก็ ถ้ามันเหลือก็จะแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองนะเพื่อเก็บไว้กินนานๆก็แจกจ่ายกันไปเวลาเขามีงานบุญเนาะหรือว่าจำหน่ายอยู่ที่ร้านค้าหน้าบ้านของดีมเองก็มีนะหน่อไม้สดก็ มีวางขายประจำเนาะที่หน้าบ้านของดีมเนาะ วันนี้เอามาต้มเนาะแล้วจิ้มน้ำพริกกะปิ <laughs> อันนี้ก็นางเอกของเรานะก็คือผักชายาดองเพื่อนๆ อันนี้มีโปรไบโอติกสูงมากๆเลยเพราะเราใช้น้ำซาวข้าวนะดองก็จะได้ประโยชน์หลายหลายต่อเลยนะตรงนี้เนาะ นะผักดองแล้วก็มีน้ำพริก น้ำพริกมะนาวโห จัดชุดแบบนี้เสิร์ฟกันทุกวันเลยตอนเย็นนะที่หน้าร้านเนาะร้านเทคมินิมาร์ทหรือว่าหน้าบ้านของดีมเองด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเจอผู้เฒ่าผู้แก่ผ่านไปผ่านมาดีมก็จัดแจกกันไปแบบนี้เป็นประจำเลยเพื่อนๆนี่คือวิถีชีวิตของดีมเนาะ <laughs> ก็คือไม่ได้เป็นแม่ค้าอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแต่ทำไปเพราะว่ามันว่างนะแล้วมันก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยดีมก็เลือกที่จะเป็นแบบนี้เนาะก็แบ่งปันทั้งความสุขแบ่งปันทั้งความอิ่มไปพร้อมกันเลยเพื่อนๆ <laughs> เล่าให้